มาซุมเจ้าค่อยจะมาพูดเกี่ยวกับคลิปของวันนี้ก็ใครที่เริ่มสร้างตัวตนเริ่มที่จะ อยากที่จะพัฒนาตัวเองอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่อย ไม่มีแบบแผนไม่มีอะไรเลยลงมือทำอย่างเดียวลงมือทำแล้วต้องทำจริงๆไม่ใช่คิดอยู่ในหัวก็กว่าที่ค่อยจะมากล้าพูดกล้าอย่างนี้คือ ก็คิดอยู่ตั้งนานแล้วว่าอยากจะทำซึ่งค่อยก็ไม่ได้พูดเก่งอะไรขนาดนั้นแค่อยากจะออกมาจากที่เขาเรียกกันว่า safe zone วันนี้ค่อยได้ออกมาพูดแล้วได้ทำแล้วค่อยรู้สึกว่า มันดีที่ค่อยได้พัฒนาตัวเองในการที่จะมาพูดหน้ากล้องมาฝึกพูดหน้ากล้อง ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในการที่จะมาฝึกทำคอนเทนต์มาฝึกที่จะให้ความรู้คนในบางสิ่งบางอย่างซึ่งค่อยได้ดูช่องเกี่ยวกับการที่จะพัฒนาตัวเองดูแล้วดูอีกทำไมเราถึงไม่กล้าลงมือทำมันเป็น สิ่งแรกที่เรากลัวเลยก็คือ ครั้งแรกเมื่อค่อยได้ทำคลิปแรกตัดต่อแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ นี่แหละค่อยอยากทำ และมีความตั้งใจที่อยากจะทำมานานอยากจะเก่งขึ้นอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปกว่านี้อยากจะทำ TikTok อยากจะปักตะกร้าอยากจะขายของอยากจะขายสินค้าพอมาวันนี้ค่อยต้องลงมือทำอย่างเดียวต้องทำจริงๆไม่ใช่ว่าค่อยจะต้องมาเสียเวลาคิดอยู่ในหัวว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้คือสิ่งแรกในการที่ทำคือ ได้เอาหน้าตัวเองมาออกหน้ากล้องมาถ่ายคลิป เออมันแปลกอยู่ตรงที่ว่าเรากลัวกลัวว่า เราลงไปแล้วมันจะดีไม่ดีมันจะ มีคนชอบหรือไม่ชอบคือตอนนี้ค่อยขอให้ได้ก้าวข้ามในสิ่งที่อยู่ใน safe zone มานานตั้งแต่ที่อยากจะทำคลิปอยากจะเป็น ยูทูบเบอร์แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำดีไม่ดีเพราะว่าก็ยังทำงานประจำยังไม่มีเวลาสิ่งเดียวที่ค่อยออกมาจาก safe zone เลยก็คือค่อยต้องลงมือทำเท่านั้น และทำจริงๆจังๆในส่วนของในการก้าวออกมาจาก safe zone จริงๆออกมาพูดออกมา ทำคอนเทนต์ออกมาฝึกตัดต่อคลิปวิดีโอการทำปักตะกร้าการขายสินค้าออนไลน์ มันเป็นสิ่งที่อนาคตเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ต่อให้เราไม่ทำมันก็ต้องมีคนทำ ตอนนี้ค่อยเลยที่จะมาฝึกที่จะหัดพูดออกหน้ากล้องแล้วก็ฝึกหัดทำคลิปตัดต่อฝึกพากย์เสียงฝึกที่จะ เป็นนายหน้า TikTok ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำแล้วก็ศึกษาผ่านช่องทางอื่นๆอยู่ ยังพูดติดๆขัดๆอยู่ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำได้แค่ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็พากย์เสียงอีกที คือ มองดูแล้วว่า ค่อยยังพูดติดๆขัดๆอยู่ ก็เลยคิดว่าน่าจะฝึกตัวนี้ไปก่อนแล้วก็ ทำให้ได้คล่องพูดให้ได้คล่อง พูดให้ได้ไม่กลัวกล้อง กลัวความคิดตัวเองว่าจะพูดผิดพูดถูก แต่ตอนนี้ได้ออกมาพูดแล้วสบายใจขึ้นที่ได้ออกมาพูดหน้ากล้อง ใครที่ยังคิดลังเลอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดี อยากให้ซุมเจ้าที่มาดูคลิปนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งตัวเองและก็คนที่พยายามที่จะทำที่จะเริ่มต้นใหม่ ค่อยเสียเวลากับการที่ไม่ได้ลงมือทำแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำมานานเกินไปแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่เราจะพัฒนาตัวเองก้าวข้ามสิ่งที่เคยเรียนเคยเรียนรู้มา ต้องมาอยู่ในจุดที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ค่อยก็จะพยายามทำตัวนี้ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็จะพยายามทำต่อไป